หน่อย
สวัสดีครับผมคมเพชรจ่าติ๊กอุบลหรือคมเพชรไปบางคอแหลมครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จ่าติ๊กอุบลครับ
ที่อุบลเลยอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้บังคับสอนเรามั่ง
ครับ ก็พี่ๆในค่ายครับผม
เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ 16ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง163
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
50 56 57
น้ำ เป็นมือสไตล์
เดินครับเดินบู๊เดินต่อย
วันนี้เลยต้องมาเจอกับโชคดีนะยังไม่เคยต่อยกันเลย
ครับ ยังครับ
ครั้งแรกด้วยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครั้งแรก ได้ครับ
เขามวยสไตล์
มือบัตร
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนให้ดี
ก็วางแขนวาง บนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เรามีอะไรแก้ไขวุฒิก็ไปเดียว
ใช่ ใช่ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
เอกต้าอุบล
เป บ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
112หรือเปล่า
วันนี้ต่อย115เนาะ
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงสอบหนักยัง
สอบครับ
เกินแล้วขาด
เกินครับผม
ประมาณ
ปอนด์กว่าครับ
ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสาย
วิ่งออกกำลังกาย
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
พร้อมครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
3 โลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
60
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากคนอุบลเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับคืนนี้เต็มที่ครับผม
ขอโชคดีครับไป
ครับขอบคุณครับ